โอ้โห สุดยอด สุดยอด ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ยอด เด้อ ยอดเด้อพี่น้อง ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน พี่น้องครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะครับ เราเก็บมาบ้างละ เหลืออีกครึ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้เก็บนะ เดี๋ยวเราใส่ไว้ตรงนั้น เมื่อกี้ใส่ไว้ โอ้ สายตึงนะพี่น้อง สายตึงพี่น้องครับ สายมันตึงนะพี่น้อง ได้ไหม ได้ไหมเอ่ย เอา ได้ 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 เอ๊ะ เล็ก เล็ก พริกขี้หนูแต่ก็ได้ โอเค ไม่เป็นไรพี่น้องครับ ก็ปลาน้ำห้วยตามดอยก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตบ้านๆ นะพี่น้อง สุดยอด แหลม อร่อย แน่นอน รับประกันความอร่อยพี่น้อง เราจะกู้กลับนะครับพี่น้องครับ เรากู้กลับไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้เป็น นี่อีกหลังหนึ่งนะครับ เราก็จะกลับไปเรื่อยๆ มีอยู่หลายสิบหลังนะครับ ไปไป อู้ พี่น้อง ดึง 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 พี่น้องครับ ดึง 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 อุ้ย อู้ ดึง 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 พี่น้อง โอ้ แจ๋ว แจ๋ว แม่แจ๋ว พี่น้องครับ โอ้โห สวยงามมากเลยอะ ปลากั้ง โอ้ ถือว่าแบบ ตัวนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าเล็กครับ แม่แจ๋ว เนี่ย ปลากั้ง โอ้โห พี่น้อง เนี่ย วิถีชีวิต เอาตัวรอดบนยอดดอยนะพี่น้องครับ อย่างนี้แหละนะครับพี่น้อง โอ้ สวย แม่แจ๋ว ไม่อยากจะบอก พี่น้องครับ เรากำลังเก็บ เราก็จะเก็บเบ็ดกลับบ้านนะพี่น้อง เหลืออีกหลายหลังอยู่ เหลืออีกหลังหนึ่ง ข้างบนนู้นอีก นะครับ ข้างบนนู้นอีกนะ เรามาดูนี่ก่อน มันได้ไหม โอ้ พี่น้อง โอ้ น้ำขุ่นพี่น้องครับ พี่น้อง น่าจะได้นะครับพี่น้อง อู้ พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาก่อน เดี๋ยวผมล้วง เอามือล้วงก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก่อน โอ้ นี่สุดยอดนะพี่น้อง ถ้าไม่เจอปลาก็เจองูนั่นแหละครับพี่น้องครับ อ้าว ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมพี่น้อง พี่น้องคิดว่าได้ไหม โอ้ ได้อยู่พี่น้องครับ ได้ นี่ นี่ โอ้ ได้ครับพี่น้อง ได้ครับพี่น้องครับ ได้ตัวพี่น้อง โอ้โห สวยพี่น้อง โอ้ สวยพี่น้อง นี่ สวยลูกนี้ พอได้อยู่ โอ้โห เหลือง เหลืองอร่ามเลยพี่น้อง พอได้กิน เดี๋ยว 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 เอาไว้นี่ก่อน เราไปหาดู ได้ไหม น่าจะได้ไหม อ้าว ไม่ได้พี่น้อง อันนี้ไม่กิน เก็บไว้นี่ก่อน เก็บไว้เป็นเพื่อนนี่แหละ ไปอีกพี่น้องครับ นี่ได้ไหม ตัวนี้ไม่ได้ คิดว่าไม่ได้นะพี่น้อง ใช่ ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะกลับ ครับ ตอนนี้เราก็เก็บเบ็ดบ้าง ปักไว้ที่เดิมบ้างนะครับ เราเก็บเบ็ด เบ็ดเรามีเยอะ โอ้ย พี่น้องครับ อันนี้พี่น้องเห็นไหม อะไรตรงนั้นอ่ะ มันจะกินเบ็ดผมไม่รู้ แต่เบ็ดผมสายไม่ตึงนะครับ ดู โอ้ย กิน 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 พี่น้อง โอ้โห นี่ครับพี่น้อง อื้อหือ อย่างนี้สิ ลูกพ่อ อู้ พี่น้องครับ ลูกตัวนี้สวยพี่น้อง โอ้โห ตัวนี้สวย โอ้ย ตัวนี้สวยพี่น้อง โอ้ย สวยตัวนี้พี่น้อง สวยครับพี่น้องตัวนี้ โอ้โห แหม โอ้ แหลมเลย <coughs> ขากลับนะครับ ขากลับนะครับ เราใส่ไว้ที่นี่ เรากำลังจะกลับนะครับ อ้าว หาย โอ้ ใช่ ใช่ เดี๋ยวได้ไหม อ้าว ได้ป่ะพี่น้อง อ้าว ไม่เห็นได้ โอ้ ได้ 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 ได้ครับพี่น้องครับ แหม ตัวกระจิ๋ว ตัวกระจิ๋ว ก็โอเคอยู่ ก็พอได้กิน ก็โอเคพี่น้องครับ กล้องไม่โฟกัสเนาะ ผมก็ต้องถ่ายคนเดียวอีกที นี่พี่น้อง แม่ สวย สวยจริงๆ ไซส์เล็ก พอได้กินครับพี่น้อง พอได้กินนะพี่น้องครับ พอได้กิน หมายสวยๆ ก็ไม่ถือว่าสวยนะครับ เดี๋ยว โอ้โห แจ๋ว คือแบบ สีสวยอะครับ ตามธรรมชาติเนาะ สีออกเขียวๆ หน่อย สีเขียว แม่แจ่ม ตามลำห้วย เดี๋ยวผมเอาอันนี้อีก อันนี้น่าจะไม่มีนะ น่าจะไม่ได้ เพราะผมใส่ใกล้กันเกิน นั่นไง ผมว่าแล้ว ได้ เรากำลังกลับด้วยครับ แล้วก็ใส่ไปด้วยครับผม กำลังกู้เบ็ดนะครับ แล้วมาเจออะไรแปลกๆ พี่น้องครับ ดูสิ โอ้โห ลากแบบชี้ฟ้าเลยพี่น้อง มีหรือเปล่า ได้หรือเปล่า ดูสิ ผมปักไว้อย่างดีเลย แต่ว่าชี้ฟ้าเลยพี่น้อง ว่าจะได้ไหม อุ้ย ติด ติดครับพี่น้อง ติดครับพี่น้อง โอ้ ยังไงพี่น้อง เอายังไงพี่น้อง ต้องไปทางนู้นพี่น้อง เดี๋ยว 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 อุ้ย โอ้ย พี่น้องครับ อย่างนี้มันต้อง น่าจะตัวใหญ่มากเลย อุ้ย โอ้ พี่น้องครับ อุ้ย โอ้โห พี่น้อง อื้อหือ พี่น้องครับ มันเป็นอะไรไม่รู้ ได้ไม่ได้ไม่รู้พี่น้อง โอ้โหพี่น้อง โคตรตัวใหญ่พี่น้องครับ โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆพี่น้อง โอ้โห สุดยอดพี่น้องครับพี่น้อง โอ้โห เจ้า โอ้โห โอ้โห เหมือนไอ้ช่อนเลยครับพี่น้อง โอ้โห เหมือนไอ้ช่อนเลยอ่ะ โอ้โห
นี่ ครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วครับผม กำลังจะกลับแล้วครับ ลองดูซิว่าพอได้กินไหม
โอ้ พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับ ยอด พอได้กิน พอได้กิน
พอได้กินอยู่